สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่นะครับประทับใจในผลิตภัณฑ์โกเรจินนะครับ ผมอมรวัฒน์จากศูนย์ข้อมูลนะฮะสุขภาพโกเรจินเนาะโอเควันนี้มาสัมภาษณ์คุณหญิงนะครับ
ค่ะ
คุณหญิงทานโกเรจินนะครับ อันนี้โกเรจินคือกล่องแดงนี้นะครับอ่ะคุณหญิงถือให้หน่อย นะครับโกเรจินอ่าทานโกเรจินก่อนทานเป็นอะไรครับ
อดีตค่ะเคยเป็นอาการเริ่มต้นของโรคหัวใจไปตรวจที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อืมครับ
แต่ก่อนไปอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วก็เหมือนว่าไปเหมือนมีอาการเราอ่ะเหนื่อยง่าย
ครับ
แล้วก็เหมือนหายใจเหมือนหายใจเร็วหายใจไม่ทันแล้วก็แต่ก่อนเนี่ย
อืม เหนื่อยง่ายหายใจไม่ทัน
ใช่แล้วก็ต้องนอนแบบต้องนอนเยอะๆสิบชั่วโมงขึ้นไปสิบสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม ฮะ
แล้วก็คือไปตรวจที่เพชรบูรณ์
ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเหมือนอาการเริ่มต้นของโรคหัวใจ
ครับ
คุณหมอก็เลยให้กินตัวเออเป็นยาบำรุงหัวใจ
ทานยาบำรุงหัวใจมา
ก็ ใช่ค่ะ
มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย
ใช่ แล้วก็
นะครับแล้วก็อะไรอีกครับ
เหมือนเวลาแบบเป็นรอบเดือนอะ
ครับ
เราก็จะแบบลุกไม่ขึ้น
อืมเป็นรอบเดือนลุกไม่ขึ้นเลย
คือต้อง ใช่
ครับ
คือแบบเหมือนว่าเหมือนมันเสียเลือดใช่ไหมแล้วเหมือนเราเป็นโรคหัวใจแล้วเหมือนเลือดเราน้อยหรือยังไงเนี่ยแหละเออก็
ครับ ครับ
ลุกไม่ขึ้นแล้วทีนี้ก็เลย กินยาบำรุงหัวใจเหมือนอาการเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็เราตอนแรกเรายังไม่รู้จักตัวนี้
ครับ
พอกลับมากรุงเทพมีพี่คนนึงเขาแนะนำตัวนี้ให้ก็ลองทาน
ครับ เราทานแล้วเป็นไงบ้าง
ช่วงแรกยังไม่เชื่อ
ครับ
คือคือได้ไปแต่ว่ายังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้
ใช่แล้วก็พอมากินวันแรกเหมือนแบบรู้สึกเพลียๆก็เลยอยากลองกินว่ามันจะดีอย่างที่เขาว่าไหมเพราะสรรพคุณ
อืม ครับว่า ตอนแรกนี่เขาให้มายังไม่ได้กินแต่พอรู้สึกวันนั้นรู้สึกเพลียก็เลยลองกินดู
ใช่ ใช่เพราะว่าเหมือนแบบเรานอนน้อยด้วยวันนั้นนะแล้วเช้าอ่ะต้องตื่นแต่เช้าไง
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็แบบ อ่ะลองซิเห็นเขาบอกว่าสรรพคุณหนึ่งเม็ดตกถึงท้องรับรองเห็นผล
อืมเขาว่ามางี้ก็เลยทานครับอืม
ใช่ก็เลยลองลองทานก็ทานไปคือปกติเราต้องนอนสิบชั่วโมงขึ้นไป ก็วันนั้นเช้ามารู้สึกสดชื่น
อืม
รู้สึกแบบเหมือนมีแรงมากขึ้น
ครับกลางคืนได้นอนถึงสิบชั่วโมงไหม
ไม่ถึงค่ะ
นอนไม่ถึงสิบชั่วโมงด้วย
นอนน้อยกว่าสิบชั่วโมง
อืมแต่รู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่ามีแรง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเนื่องแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คืออาการที่เราเหนื่อยง่าย
ครับ
ก็ดีขึ้นแล้วก็เหมือนว่าปกติเราต้องนอนได้สิบชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็สามารถนอนได้น้อยลงอย่าง
ครับ ครับ
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี้ยเราก็ยังมีแรงมากขึ้น
นอนนอนห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนี่มีแรงแล้วสดชื่นแล้วอืมเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ อาการที่เราเหนื่อยง่ายแบบพอทำอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็เหนื่อยก็เหมือนแข็งแรงมากขึ้นอาการเหนื่อยง่ายก็ไม่เหนื่อยเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ครับ อืม ครับ
ก็เลยทานมาเรื่อยๆจนปัจจุบัน
อ่าตอนก่อนหน้านี้นะครับโหร่างกายดูผอมซีดเซียวไม่มีราศีเลย
เพราะว่ากินข้าวไม่ค่อยได้ด้วยเหมือนเรากินข้าวไม่ลงน้ำหนักเหลือยี่สิบแปดโล
นะครับ อืมกินข้าวไม่ค่อยได้ น้ำหนักยี่สิบแปดกิโลนะครับทานข้าวไม่ได้ตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นที่ตอนนี้ป่วยๆอยู่ตอนนี้นะครับน้ำหนักขึ้นมาแล้ว
ใช่ ค่ะ สามสิบสี่จะสามสิบห้า
อ๋อนะครับ อืมจากครับ
แล้วก็พอพอทานตัวเนี้ย อย่างเรากินก่อนอาหารใช่ไหม
ทำให้เรากินข้าวได้เยอะ
ใช่ใช่ค่ะกินข้าวได้เยอะ
เราเรากินข้าวได้เยอะขึ้น นะครับมีแรงขึ้นกินข้าวได้กินทานอาหารได้อร่อยขึ้นนะครับคือจากการที่ร่างกายมันมันหายป่วยนั่นเองเนาะมันหายป่วยจากภายในแล้วก็อ่ามันก็ทำให้เราทานข้าวได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายมีเรี่ยวมีแรงนะครับหน้าตาสดใสขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับโอ้โหเมื่อก่อนนี่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แก้มไม่มีตอนนี้เริ่มมีแก้ม
อ่ามีกุ้งมีแก้มนะดูสดใสขึ้นแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับกระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็อ่าจากที่
ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อน
จากที่การเริ่มจะเริ่มจากการที่เป็นคนอ่อนๆแอนแอนตอนนี้ก็ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วแข็งแรงแล้วนะครับโอเคมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ใช่ ใช่ ก็อยากให้ลองทานค่ะมั่นใจได้เลยค่ะว่าตัวนี้ดีจริงค่ะ จากที่เป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวนี้พอได้ลองทานมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับร่างกายตอนนี้
ก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ยาบำรุงหัวใจที่เคยทานต้องทานแต่ก่อน
อืม
อย่างเช้าเย็นเงี้ยเราก็ไม่ต้องกินแล้ว
อ๋อตอนนี้คือเลิกเลิกทานยาแล้ว
ใช่พอมาทานตัวนี้ใช่
ทานตัวนี้อย่างเดียวเลย ร่างกายก็สดชื่นแข็งแรงนะครับโอ้โหเนี่ยครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เลิกทีเดียว
ครับ
คือเราเหมือนว่าลดลดยาของหมอ
อ๋อ ลดยาลงอ่าอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนแรกเราก็จากที่ทานยาเท่านี้ แล้วก็คุณหมอก็ลดยาลงเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้แล้วก็หลังจากลดตอนนี้ร่างกายแข็งแรงทุกอย่างดีขึ้นก็ไม่ต้องทานยาละทานตัวนี้อย่างเดียวเลยร่างกายก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับดูจากหน้าตาตอนนี้สดชื่นแข็งแรงนะครับสดใสมากเลย
ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ ถูกค่ะ